ในที่สุด patch ใหม่ก็อัพเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ patch เลเวล70 ก็เข้ามาแล้ว อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูกันว่า ลูกกวาด EXP ทั้งหมดของผมนะครับจำนวนประมาณ 100 ล้าน EXP ที่มีทั้งหมดนี้นะครับ จะสามารถอัพเลเวล70 ได้ทั้งหมดกี่ตัว โดยผมจะจัด tier list ให้ด้วยนะครับ ว่าตัวไหนที่ควรจะอัพด้วยลูกกวาดให้เป็น 70 นะครับ ก่อนเพื่อนของผมก็น่าจะอัพได้ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ แน่นอนว่าสาย main summon แบบผม ตัวแรกก็ต้องเป็นนี่เลย
เอาแต่นอนกลิ้งไปมาที่บ้านทุกวัน เดี๋ยวร่างกายก็อ่อนแอลงหรอก
Crunchy ชั้น Crunch Choco Chip อันนี้ข้ามขั้นตอนการเปิดกาชาไปเลยนะครับ ผมได้มาแล้ว4ดาว เอาละอัพเลเวล max ไปเลย
แค่มีหมาป่าครีมหิมะก็เอาชนะได้ทุกอย่าง
ทำด้วยอัพเลเวล skill ต่อนะครับ max เช่นกัน ส่วนเดี๋ยวการรีวิวขอทำคลิปแยกนะครับ โอเค ต่อไป แน่นอนว่า main summon ก็ต้องเป็นสาย summon ทั้งหมดนะครับ
รู้สึกดีมากเวลาที่ปุ้มปุ้ยตัวใหญ่กอดฉันแน่นๆ
ปุ้มปุ้ย อันนี้เลเวลตั้งแต่ 61 จนถึง 70 นะครับ ก็ใช้ต่อเลเวลประมาณ 360,000 นะครับ เท่ากับว่า 10 เลเวล ก็ใช้ประมาณ 3,600,000 คนที่ 2 ปุ้มปุ้ยนะครับจัดไป
ปุ้มปุ้ย อย่าเพิ่งขยายร่างตอนนี้
คนที่ 3 ก็ต้องเป็นน้องแกะ
ภูเขาที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะช่างเงียบสงบจริงๆเลย จงส่องประกายและสว่างไสวขึ้นไปอีก
โห เลเวล70 ได้ HP เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น summon น้ำตา
ลองปั้นหิมะแก้เหงาดูสิ
ลหิมะ
สโนคิงก็บอกว่าจะเป็นกำลังใจให้นะ
ก็ตัวต่อไปเป็นอะไรดี โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมอัพพวก Ancient Legendary แล้วก็ Super Epic เลเวล70 ทั้งหมดก่อนนะครับ
เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ตอนนี้ถึงปู่เพียวจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ว่าให้เกียรติในฐานะเป็น Ancient นะครับ ก็อัพไปเลย 70
ข้าเองก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะ
ต่อให้ล้มแล้วล้มอีก ก็ลุกขึ้นใหม่ได้
อ้าวทำไมป้าโฮลี่อัพไม่ได้วะเดี๋ยวนะ
ใช่ว่าใครก็จะเป็นวีรบุรุษได้นะ
อ๋อ
ความภาคภูมิแห่งโลกนี้ จะไม่มีวันถูกทำลาย
ร้อยป้าโฮลี่นะครับ
เกราะที่เปื้อนเหงื่อและน้ำเบอร์รี่ คือเครื่องประดับเกียรติยศของข้า
HP โคตรเยอะเลยนะครับ เกือบ 300,000
โทษทีนะ ข้าหัวเราะไม่เป็นหรอก
แล้วก็เจ้าพ่อดาร์กโกโก้
เสมือนความรับผิดชอบที่หนักอึ้งขึ้นอีกระดับ
ฉันจะไม่ยอมถอย
แล้วก็นางฟ้าทะเล
แล้วเธอมีใคร ที่ใจคิดถึงบ้างไหม
ยังมาตั้งหลายตัวนะครับ ยังใช้เลเวล1ไม่หมดเลยเนี่ย
เคยรู้สึกถึงความหนาวเหน็บ ที่บาดลึกไปทั่วร่างไหม พลังชีวิตที่แสนอบอุ่นเอ่ย จงกลับคืนสู่อ้อมกอดของแผ่นดินนี้อีกครั้ง
ราชีน้ำแข็ง แล้วก็แน่นอนว่า
เห็นแบบนี้แต่ฝีมือการต่อสู้ไม่ธรรมดาหรอกนะ
ต้องเป็นเจ้าครีมคอเคต
ทำดีแล้วล่ะที่ช่วยผลักดันความคิดเห็นของฉัน
ลองปั้นหิมะแก้เหงาดูสิ
อันนี้ ต่อไปตัวที่ใช้บ่อยต่อ ใช้บ่อยๆนะครับในอารีนาก็น่าจะเป็นฉลาม แล้วก็จะมีเอแคลร์
จะต้องรักษาเกียรติในฐานะนักวิชาการ ดีใจจังที่มีคุกกี้บริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์มากมาย
ไปก็จะเป็น
วันนี้เสียงของสิงโตหิมะ
บาชูก้า
ยังคงลอยมาตามสายลมเช่นเคยสินะ ชีวิตที่ถูกเนรเทศ ทำให้ข้าเติบโตขึ้น
แล้วก็อันนี้
เราคุกกี้เคลื่อนพ้น
ทิลอนนะครับ ก็เอาไว้เผื่อใช้งาน
จะไม่อภัยให้กับความใจเสาะเด็ดขาด
วันนี้ก็พลังชีวิตกับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ต่อไปก็ ที่ใช้บ่อยๆก็น่าจะเป็น ทับทิม
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็ไม่มีทางรอดพ้นคำสาปนี้ กระจกส่องสว่างเป็นพิเศษเชียว
แล้วก็พาเฟ่
เวทีแรก ตื่นเต้นเสมอ แฟนคลับทั้งหลายเป็นดังท็อปปิ้ง ที่หวานที่สุดในโลกนี้
แสงแดดที่เฝ้ารอ
สมุนไพรก็เป็นตัวฮิวอีกตัวที่นิยมนะครับ
เหมือนจะได้ยินเสียงทำเพลงเลย
แล้วก็
เป็นพลังที่บ่มเพาะไว้ เพื่อความรุ่งเรืองของอาณาจักร
ไวเบอรี่นะครับที่เพิ่งติด meta ไป
จะใช้พลังนี้เพื่ออาณาจักร
อันนี้ก็เลือด สูงมากนะครับไม่แพ้โฮลี่เลย แล้วก็ยังมีต่อไปเดี๋ยวนะ ทีมตีมังกรเกือบลืมแล้ว ของผมยังใช้เป็นทีมตัวแวมไพร์อยู่นะครับ
ในเตาอบก็อุ่นดีนี่
เอาเป็นแวมไพร์เต็มไปเลย
ทำไมวันนี้มันหวานแบบนี้
ยังเหลืออะไรอีกเนาะที่น่าอัพ เวสลี่ไม่ค่อยได้ใช้เจ้าน้ำหมึกก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาเต้ก็ไม่ค่อยได้ใช้มะม่วงอัฟโฟเห็ด ลูกเกดดำ ชาเอมนี่เป็นสาย summon แต่ใช้งานไม่ได้จริงนะ เพสทรีเอสเปรสโซ่เจ้าป่า แล้วก็อันนี้
จะไม่มีทางเลือกสิ่งที่ทำให้เสียใจภายหลัง
ข้าวลาย พี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วชูครีม
ถ้าได้กินชูครีมหวานๆก็จะช่วยเติมพลังได้นะ
มาไว้เผื่อๆหน่อยนะครับเผื่อน้องจะเก่งเพราะเป็นสาย critical ตัวหนึ่ง
ผลิตเยลลี่ได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
แล้วก็ซอสพริกหม่าล่าจิ้งจอกราสเบอร์รี่ไลแลก แล้วก็dark โกโก้
ถ้าหากว่า ย้อนกลับไปยังชีวิตในอดีตได้แล้วก็
ไม่ใช่ dark โกโก้ dark choco อันนี้ก็ตีมังกรเหมือนกันนะครับอัพเต็มไปเลย
พลังที่ผู้นั้น ได้ให้สัญญาเอาไว้
ครับพวกทีมตีไวนี้หลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เคปสตรอเบอรี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้มัดแลน เค้กเวลเวตกระต่ายหมาป่า มันม่วงนม แล้วก็เอาอัลมอนด์นี่ก็เอาไว้เผื่อๆ
เรานักเวทนะใฝ่รู้กันจนน่าทึ่ง
เผื่อจะทำทีมตีมัง
เดี๋ยวคุณก็คงได้รู้ว่าเป็นยังไง
เผื่อจะทำทีมตีมังกรที่เป็นอัลมอนด์ฉลามนะครับครับเผื่อไว้
จะได้นอนพักบ้างไหม
โกโก้กับมะเดื่อโอเคไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับโซนิกกับเทล ซากุระ
สายลมจะนำพาเราไปยังที่ที่ดีแน่นอน
ซากุระนี่เอาไว้หน่อยเผื่อเอาไว้แก้ทางทีมถ้าเกิดทีม summon เกิดติด meta ขึ้นมานะครับ
บินไป ให้ไกลเลย
โอเค อันนี้ไหนๆก็เป็นตัว special 2ตัวนะครับอัพเผื่อไว้หน่อยสิ โอเคก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ เหลือเผื่อไว้หน่อยเผื่อมีตัวไหนเกิดจำเป็นต้องอัพขึ้นมานะพวกตัว rare นี่ไม่ได้อัพอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆผมอัพเป็น60ทั้งหมดแล้วแหละทั้ง rare ทั้ง common เลย เหลือเจ้าพระเอก
จะเป็นการผจญภัยแบบไหนนะ
ตัวนี้
ตื่นเต้นแล้ว
ไหนก็เป็นพระเอกนะครับอัพให้มันซะหน่อยซิ70 common 70เพียงตัวเดียว
ขอบคุณที่คอยอยู่ช่วยกันนะ
โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้สักหน่อยนะเผื่อจำเป็น โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ